สวัสดีครับผม สวัสดี FC แฟนคลับแฟนช่องทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะ เอาเป็นยังไงบ้างครับผมเนาะ หลังจากออกไปครับผมเนาะ แนวทางลาวขุนไกรพี่น้อง 0827 ครับผมเนาะ เอาหนึ่งในนั้นครับผมเนาะ ของเพิ่นแตกพี่น้องเนาะ วิ่ง 8 ออกล่างครับผมเนาะ แต่ว่าในนั้นก็คือสามตัวแตกครับผมเนาะ 287 ครับผมเนาะ ลาวขุนไกรพี่น้องเนาะ สามตัวแตกครับผมเนาะ แตกสลับพี่น้องเนาะ 0827 เพิ่นให้มา 287 แล้วก็เลขวิ่งก็วิ่ง 8 ครับผม เข้าทั้งบนทั้งล่างทั้งสามตัวครับผมเนาะ เอาใครที่รอเนาะ วันศุกร์นี้พี่น้อง ได้มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ได้มาตั้งแต่ต่องวดพี่น้องเนาะ หลังจากเลขออกครับผมเนาะ สายด่วนสายตรงเลย เฮ็ดไว้แล้วพี่น้อง ใครที่รอครับผมเนาะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ อย่าพลาดเด็ดขาดครับผม สามงวดติดครับผม 44 กับเข้า 62 กับเข้า ล่าสุด 287 สามตัวแตกครับ เอา บ่เว้าหลายพี่น้อง ไปรับชมรับฟังนำกันครับผม เอ้า เข้าสามตัวโต๊ดติ
แม่น โต๊ด โต๊ด คือโต๊ดบ่แม่นบ่เบิ่งค่ะแม่
287
แม่น แม่นบ่
สามตัวโต๊ด ป้าโธ่ ประวัติศาสตร์ลาวเซียนขุนไกร เอา งวดนั้นก็ 44 บ่ต้องกลับ มางวด 62 ก็บ่ต้องกลับ แต่ว่ามา 287 เลขออก 0827 เนาะ
แม่น
ออกสามตัวสลับ ป้าโธ่ ดังแล้วบ่อยู่อันนั้นเลย บ่มาสัมภาษณ์เลยบาดนี้พี่น้อง ไปธุระวะติ
ไปธุระ ไปทางไหนเท่าไหร่
โอ้ ไปหาอยู่หากินบ่ได้เซามีแฮงอยู่ติเดี๋ยวนี้
จ้า
ป้าด นี่ถือเลขหลายหลังหลงไหลแล้ว ถือทั้งบนทั้งล่างติ
จ้า
ถือทั้ง 08
ใช่ เลขโต๊ดเท่านั้นจ้า
ถือทั้ง 08 ถือทั้งสามตัวโต๊ดพี่น้อง ป๊าด 287 เข้าคักเข้าแน่ ปาดโธ่ ปาดโธ่ งวดนั้นก็ 62 เนาะ งวดก่อนหน้านี้เนาะ 62 อันนี้ก็ 287 พี่น้อง สามตัวแตก ปาดโธ่ ปาดโธ่ เซียนขุนไกรพี่น้อง ประวัติศาสตร์อีกแล้วเด้อ บาดนี้เด้อ สามตัวแตกเด้อ มีคนได้โชคได้หมานบ่ บ่อยู่ เจ้าของสูตรบ่อยู่ เอาหลังจากออกมาแล้วคำนวณเลยปั๊บเลยบ่
จ้าเพิ่นคำนวณแล้วเพิ่นก็ย่างไปใส่หัวนี้เพิ่นมาเพิ่นถามมาเพิ่นโทรมาแล้วบอกเพิ่นได้ว่าซั่น
เออ โอ้บ่อยากคุยกับซ่องเลยวะเถาะ โอ้ดังแล้ว อันนั้นแท้ ปะโทปะโทปะโท ดังแล้วบ่คุยเลย บ่ได้ง้อซ่องเลยตัวนี้บ่ธรรมดาตัวนี้ วิ่ง8เนาะเพิ่นให้วิ่ง8มื้อเช้านี่เนาะ
จ้า
วิ่ง8เพิ่นจับคู่ให้มา87 81หลายตัวอยู่แต่ว่า3ตัวนี่เพิ่นให้มา287พี่น้อง3ตัวแตก เข้า3ตัวตดเว้าง่ายๆซะเล่าเสียดขุนไก่ เป็นจังไดเฮ็ดไปเดี๋ยวติ
จ้าเพิ่นเฮ็ดไว้แล้ว
ให้เจ้ารายงานโดยตรงเลย
จ้า
ป้าดโทษพี่น้อง เอามีตัวใดเนี่ยว่ามาดู
วิ่ง0กับ6
เอาที่มี2ตัว
วิ่งเลขสองตัวเลย0กับ6ว่าซั่น
โอ้ให้วิ่ง0วิ่ง6
จ้า
อ้าว ต่องวดได้ตัวนี้บ่ต้อง เศร้าเมื่อยเลย
จ้า
อ้าววิ่ง0วิ่ง6พี่น้อง วิ่ง0 6ครับ ลาวขุนไกร ผู้ใดได้โชคได้หมานนำเพิ่นบ่เนาะพี่น้องเอ้ย เนาะ ได้โชคได้หมานนำกันบ่เนาะ สามงวดซ้อนแล้วพี่น้องเข้ามาอยู่นี่ เอาวิ่ง0วิ่ง6มีตัวใดอีกย้ายเพิ่นจับตัวใด
69
โอ้69ครับ
40
ถ้า0มาก็40
72
62
72
โอ้72
73
73
23
23
มาเบิ้ลนั่น00ว่าซั่น
โอ้หาเบิ้ลถ้าเป่า00พี่น้อง หกคู่
069
ฮะ
เลขสามตัว069
เอาสามตัวมาแล้วครับผม069ใครที่รอครับ
369
369ครับ
เพิ่นเน้นมาเน้น69ว่าซั่น
โอ้เน้นสองตัวคือ69
จ้ากับ069
โอ้ เอาพี่น้องเดี๋ยวเราจะวงกลมให้ โตเป้งๆก็คือ69แม่นบ่
จ้า
แล้วก็ 3 ตัว 069
จ้า
แต่ว่าให้ไปหมดได้พี่น้องเด้อให้ไปหมดบ่แน่บ่นอนดิ
จ้า
369นี่ก็มีโอกาส3ตัวแตก ใครที่รอลาวขุนไกรพี่น้องวัน ศุกร์เนาะ
จ้า
วันศุกร์ที่9เด้อพี่น้องเด้อให้มาด่วนๆเลย บ่ต้องรอใคร บ่ต้อง รอนานเพิ่นว่า ฟันมาเลย โอ้ไปหาอยู่หากินไปหาไต่อึ้งไต่เขียดเด้
จ้าเพิ่นบอกว่าเน้นหกตัวเดียวจ้าเพิ่นวงกลมไว้ให้หกตัวเดียว
โอ้ ปวดแถวว่า
คือศูนย์เป็นรองนะจ้าจ้า
ถ้าใครอยากเน้นก็คือเน้น6เด้ เอา เน้น6ตัวเดียวพี่น้องค่ะใครชอบวิ่งตัวเดียวเนาะแต่ว่ากับศูนย์ก็ร่องไว้ แต่เซียนเพิ่นฟันมาเอา งวดนี้งวดที่4จะแตกต่องวดบ่พี่น้องเนาะหลังจากห่างหายไปโดนเขาลุดมีเขามีดุดเนาะธรรมดาเนาะ
จ้า
แต่ว่างวด3งวดซ้อนแล้วพี่น้องเนาะเข้ามานี่เด้อพี่น้อง เอา เดี๋ยวเจอกัน ใครที่รอ เลขลับมีที่มาล่าง3คู่ตรงๆไม่ต้องกลับ เสี้ยนเพิ่นไปทุ่มไว้แล้วมันบ่
จ้า
โตละ 5,000 มันบ่
จ้าหาคุณหารเนาะจ้า
โอ้ บ่ธรรมดาพี่น้อง บ่ธรรมดาไปอักเอาไว้แล้วแต่ว่ารอติดตามนำกันว่า เขาเจ้าจะให้มาตัวใดเลขลับเนี่ยเพิ่นจะฝันดีบ่ เมียยังบ่บอกเลยพี่น้อง แม่บ้านเพิ่นยังบ่บอกเลย เลขตัวนี้ลับอีหลี เนาะรอติดตามทางช่องได้แต่ว่าก่อนอื่นก็คือเอาแนวทาง ลาวไปก่อน มีประมาณนี้เนาะ
จ้าจ้า
เอาขอบคุณหลายๆครับ
จ้า
พี่น้อง ตามนั่นละเนาะใครที่ได้ยิน คลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ เอาให้ได้โชคได้หมานกะ อย่าลืมคิดฮอดเซียนเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อให้กำลังแรงใจกันเนาะในนอนในไลฟ์กะให้ค่าสมุดประกาศติดต่อทีมงานเข้ามาครับผมเนาะ ผู้ใดยังบ่ทันได้ผู้ใดบ่ทันเห็นกะ เอาว่ากันใหม่ครับผมเนาะเพราะว่าเพิ่นเข้ามา3งวดแล้วพี่น้องทางช่องก็ลงให้ทุกงวดแต่ว่าคนดูน้อยเนาะท่านบ่ทันเป็นกระแสฮือฮาเนาะ เลขก็ได้เนาะก็มีเขามีรถธรรมดาครับผมเนาะแต่ว่า เป็นสูตรคำนวณของเพิ่น บอกง่ายๆไม่เคยลอกใคร เนาะเลขออกปั๊บคำนวณปั๊บอันนี้ทายทอดอยู่นี่คือหลังเลยพี่น้องหลังคืนวันที่7เลยเนาะ หลังจากเล่าออก08 27 ครับผม เนาะ เพิ่นให้สามตัวสลับพี่น้อง 287 เนาะ กะคำนวณให้มาเลยเนาะ แอดมินกะโทรหาเลย เพิ่นว่าเฮ็ดไว้แล้ว เนาะ พิจารณาเบิ่งให้เป็นแนวทางครับผมเนาะ ไผมักกะจัด ไผขัดกะผ่าน ไผได้โชคได้หมานกะอย่าลืมครับผม เอาแคปหน้าจอเอากันเดิกๆ เลยพี่น้อง เหมือนเดิม สามตัวสองชุดเหมือนเดิม วนหลายรอบแล้วพี่น้อง วนแตกสามตัวนี่พี่น้องเนาะ สมกับการรอคอยอีหลี สามตัวแตกไปแล้ว เนาะ เอาวันนี้แคปหน้าจอครับ เนาะ ฟันตัวเดียวก็คือ 96 ตัวเน้นๆ แต่ว่าพี่น้องก็เอาไว้จักชุดตัวละพี่น้องเนาะ ไปกลับไว้พร้อม สามตัวก็ตามที่เห็นเนาะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ร่ำรวยโชคกันใหญ่พี่น้อง ขอให้ปลดหนี้ปลดสินเด้อ ใครที่ติดตามทางช่องครับผม ขอให้เฮงๆ ปังๆ ทุกท่าน อย่าลืมติดตามลาวเซียนขุนไกรเนาะ ได้โชคได้หมานก็อย่าลืมเป็นกำลังแรงใจกันครับผมเนาะ สำหรับคนผู้เฮ็ดเจ้าของสูตรครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ